ใครเห็นหรอก พี่น้อยมาดูนี่ มาดูนี่ ทำวิดีโอไว้นี่แหละจะดังเพราะอันนี้หรือเปล่า ดูนี่ มันมันเห็นอย่างกัน
มันเอากัน
<laughs> พี่น้อย <laughs> พี่น้อยมาเบิ่ง
เออทำไมมันเป็นงั้นน่ะเหรอ
เออ นี่แหละ นี่แหละ ดูดู ดูเด้อพี่น้องเพิงพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดหยังกัน เอ้าบ่มีคนเห็นมักง่ายเด้นี่ เนาะเนาะว่าบ่เนาะ คือคนบ่ <laughs> เอาสิเอาไปเอ่อนี่เบิ่งเด้อ ดังบ่นี่คลิปนี่คันเจ้าเข้าไปเบิ่งเจ้าสิอยากหัวเด้คัน
ทำทำไมทำไมขยับไปฝั่งนู้นมา
เนี่ย
อืมในหัวมันน่ะ
นี่
มันกกกันเหรอ
จ้ะอุ๊ย ที่ว่า นี่หนูตัดไปแล้วคลิปหนึ่งได้หนึ่งนาที
เออ
เห็นอย่างชัดเจนเลยสิบอก
เห็นไหน
มันก็เอากันนั่นเด
ไหนเนี่ย ตรงไหนนี่เนี่ย
้ นี่ไงดูในนี้สิ อย่าไปดูตรงนั้นสินั่นไงนั่นไงเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
ก็เออก็พี่ว่าก็พี่ไปเออเออเออใช่เออเฮ้ยเฮ้ย
เห็นบ่ <laughs> พี่นางหัวลอยแห้งๆ <laughs> เอาพี่ ดู เอาละไอ้ละ
เอาเอาไม้ไปกระเทิบตรงตูดมันหรอกตูดมันเออน่าจังสั้นเนี่ย
เอามันก็เป็นหนังสันพี่น้อย
เอาล่ะจะดังแค่
จะดังแบบนี้ไว้ไว้ไว้
คลิปนี้ โอ้ยพอแล้ว
ไปแล้วว้ายไปซ้ำไม่ลูกแล้ว <laughs>
เฮ้ยมันเอาเอาหนามออกมาเนี่ยเออทำไมมันเอาหนามออกมาวะ
เอามันก็เหมือนคนแหละ